ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับกะวันวันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยของพยาบาลนะคะ ก็สำหรับการศึกษานะคะ ก็ต้องจบจากสายวิทย์คณิตค่ะ ก็ต้องเรียนคณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ ก็มีหลายสาขานะคะ ค่ะ คุณสมบัติของพยาบาลนะคะ ก็สำเร็จการศึกษาพยาบาลศาสตร์ สอง มีสุขภาพสมบูรณ์ สาม มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สี่ มีความอดทนอดกลั้น ห้า มีความคล่องตัวในการปฏิบัติงาน หก มีความเสียสละ ค่ะสำหรับลักษณะงานนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันดีค่ะ ก็จะต้องเป็นคนที่รักษาดูแลและคำแนะนำเกี่ยวกับการพยาบาลเป็นผู้ช่วยแพทย์ โดยการสังเกตและบันทึกความเปลี่ยนแปลงของคนไข้ รายงานให้แพทย์ทราบ ค่ะในการเรียนพยาบาลนะคะ ก็จะเรียน สี่ ปีค่ะ ความก้าวหน้าในการทำงานนะคะก็ มีพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ พยาบาลวิชาชีพ เชี่ยวชาญ พยาบาลวิชาชีพทรงคุณวุฒินะคะ ค่ะสำหรับเงินเดือนของพยาบาลนะคะ จะถ้าเป็นของเอกชนนะคะ ก็จะอยู่ที่ สามหมื่นนิดๆค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นของรัฐบาลก็จะอยู่ที่ สองหมื่นนิดค่ะ